คนจีนเขาถ้าไม่กินข้าวข้าวต้มเขาก็ต้องกินหมี่เป็นสิ่งที่เป็นเป็น tradition ของคนจีน แม่ของหมอเนี่ยแกก็เป็นเชฟอ่าก็ตอนนี้ท่านก็อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะยี่งวดเนี่ยอ่าแต่แกเปิดไม่ได้เปิดร้านหมี่แกเปิดร้านขนมจีนแต่ร้านหมี่เนี่ยเดินไปไม่ไกลประมาณสักร้อยเมตรพอบ่ายๆก็หาเรื่องแล้วต้องวิ่งขอตังค์เนี่ยวิ่งไปซื้อหมี่มาได้กินสักห่อสองห่อก็เราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยเออนั่นคือวิถีชีวิตคนภูเก็ตไงต้องไปหาเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่จำเจ ชาวจีนฮกเกี้ยนเนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือชาวจีนที่มาจากมณฑลฟูเจียนคนกลุ่มนี้ก็คือเป็นชาวจีนพ้นทะเลเขาเรียกชาวจีนพ้นทะเลที่มาเป็นฮกเกี้ยนมาเป็นแรงงานนะครับแต่อย่าลืมว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นขุนนางเป็นนายทุนเขาก็มาด้วยนะครับมาแต่เขาพกเงินมาที่มามีสัมพันธ์กับทางเจ้าเมืองของเราก็ได้มาเป็นเจ้าเมืองอย่างเช่นท่านคอซิมบี้หรือว่าพระยารัศดานุประดิษฐ์นะครับพระยารัศดานุประดิษฐ์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์มากก็คือท่านได้มาเป็นสมุหเทศาภิบาลในมณฑลภูเก็ตตอนนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือท่านเป็นคนชอบกินหมี่กินหมี่ฮกเกี้ยนท่านนี่แหละเป็นคนที่นำพ่อค้าผัดหมี่ชาวปีนังมาผัดในตลาดภูเก็ตด้วยนะครับมาผัดให้ท่านกินนะครับ ปัจจุบันก็คือเป็นอาหารของคนบ้าบาพลนกันที่อยู่ในไทยตอนใต้แล้วก็คาบสมุทรมาลายูมันก็จะเป็นเป็นอัตลักษณ์ของคนแถวนี้แหละเพราะว่าในเมืองจีนไม่มีนะไม่ไม่มีหมี่ฮกเกี้ยนถ้าเราไปสั่งหมี่ฮกเกี้ยนที่ฟูเจียนนี่เขาจะทำหน้างงๆ <laughs> แต่ถ้าไปสั่งหมี่ฮกเกี้ยนในแถวนี้จากตั้งแต่พังงาภูเก็ตกระบี่ไปจนถึงสิงคโปร์เนี่ยหรือในอินโดนีเซียที่เป็นกลุ่มชนจีนเนี่ยก็ทางปีนังสิงคโปร์เขาก็จะเรียกว่าฮกเกี้ยนหมี่ คนภูเก็ตเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาเป็นคนช่างกิน และที่สำคัญก็คือเป็นคนช่างปรุงด้วยคนภูเก็ตกินวันหนึ่งหกมื้อเจ็ดมื้อ กินกันเยอะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่คราวนี้คนภูเก็ตเนี่ยจะทำอาหารเป็นสำรับเนี่ยก็คือกินในบ้านแต่ถ้าอาหารจานเดี่ยวเขาจะไปชอบชิมตามร้านต่างๆหมี่เนี่ยมันเป็นอาหารจานเดี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงราวๆตอนบ่ายในช่วงเวลาตอนเย็นๆว่างๆเนี่ยหรือวันหยุดเนี่ยเขาก็จะพาครอบครัวไปกินหมี่กันสังสรรค์ด้วยการกินหมี่ ร้านหมี่จะเป็นร้านที่เป็นที่พบปะสังสรรค์ของทุกครอบครัว หมี่ฮกเกี้ยนที่เราเรียกกันในปัจจุบันเนี่ยมันคือหมี่ผัดแบบเขาเรียกว่าสไตล์ไฟก็คือผัดแบบ ขลุกขลิกด้วยไฟร้อน เทคนิคการผัดเนี่ยมันเป็นเทคนิคการผัดของจีนแต่โบราณนะครับใช้กระทะหลุมลึกแล้วก็บางคนก็ใช้ตะหลิวบางคนก็ใช้เป็นกระบวยนะผัดเนี่ยแล้วก็จะมีการ คลุกให้มันเกิดไฟร้อนๆผัดแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีกลิ่นควันใช่ไหมอันนี้เป็นเทคนิคของจีนองค์ประกอบของมันเนี่ยที่อยากจะให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือองค์ประกอบผัดหมี่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่ภูเก็ตเนี่ยเราจะมีอันนึงที่อร่อยมากก็คือเราใส่หอยติบอันนี้หอยติบนี่มันตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่ามันมีรสชาติหวาน แล้วก็มันแล้วก็หอมเวลาผัดเนี่ยหอมมากเป็นกลิ่นอัตลักษณ์เฉพาะตัวในหมี่ผัดฮกเกี้ยนที่ควรจะมีแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะคู่กับหมี่ผัดฮกเกี้ยนภูเก็ตที่อร่อยเนี่ยทำให้หอมก็คือปลาย่าง ปลาย่างเนี่ยเขาจะไม่ได้หั่นนะเขาจะบีปลาเป็นชิ้นชิ้นเป็นปลาย่างหอมๆเขาใช้พวกปลาตัวใหญ่ปลาปลาโอปลาปลาใหญ่สักนิดหนึ่งแล้วเนื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆเอามาคลุกกับการผัดหมี่นะฮะก็จะเกิดรสชาติที่ทั้งหอมทั้งมันทั้งอร่อย ความอร่อยของมันเนี่ยก็คือหนึ่งแหละมันต้องกินตอนร้อนแล้วก็เส้นมันเนี่ยมันจะเหนียวหนึบหนับแล้วก็ที่สำคัญก็คือความหอมที่ได้จากหอยทะเลหอยติบเนี่ยนะครับปลาย่างเนี่ยแล้วมันเข้ากันได้ดีอีกอันหนึ่งก็คือ อวนหรือว่าลูกชิ้นลูกชิ้นปลา ก็ร้านผัดหมี่ก็ยังเป็น ร้านที่สืบทอดตระกูลสู่ตระกูลเป็นเป็นในครอบครัวเทคนิคการผัดของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวถ้าพูดถึงว่าดั้งเดิมเลยนะมันก็คืออาหารดั้งเดิมที่เราเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะกินเส้นหมี่ผัดอย่างเดียวใส่ไข่หรือเราจะกินเส้นหมี่ผัดใส่ผักอย่างเดียวกินแบบมังสวิรัติก็ได้หรือเราจะใส่เครื่องให้มันเต็มเต็มไปเลย มีทุกอย่างก็ได้เพราะเวลาสั่งหมี่แต่ละคนเนี่ยแต่ละจานเนี่ยพ่อค้าต้องจำนะว่าไอ้จานนี้ไม่ใส่ปลาหมึกจานนี้ไม่ใส่กุ้งอะไรเงี้ยมันก็จะมีองค์ประกอบเยอะไง ก็เลยทำให้การการการสั่งหมี่เนี่ยมันเป็นอาร์ตของแต่ละคน และทุกคนสามารถกินหมี่ผัดภูเก็ตได้ ถ้ามาภูเก็ตแล้วไม่ได้กินหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตนะบางทีไม่ถึงภูเก็ต <laughs>